แรร์ไอเทมของหายากมีใหม่แล้วนะครับ กับเจ้า ฟอร์ด เอเวอร์เรสต์ มันหายากอย่างไรมานี่เลยนะ ภายในรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่ามีไม่กี่คันภายในประเทศเรานะครับ เพราะว่าได้สีส้มคอนยักเป็นตัว limited นะครับ พิเศษมากแล้วก็ใหม่มากๆนะครับ กับเลขไมล์น้องเนี่ยเพียง หกหมื่นหกพัน กิโลนะ แถมยังเป็นตัวรุ่น โฟร์ wheel drive นะครับ Bi-Turbo ด้วยอ่าใครตามหารุ่นนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าวันนี้ในเต็นท์นะครับมีไม่กี่คันเท่านั้นนะ บ้านเราก็มีน้อยด้วยนะ ชุดแต่งนะครับต้นตาลยังจัดให้แบบหล่อๆเร้าใจสปอร์ตสปอร์ตเหมือนเดิมเลยนะครับจมูกใส่ให้ใหม่นี่เป็นตัวพี่แรดใหญ่ๆแบบนี้นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ Ford Raptor นะครับสีดำด้านดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะครับตามมาด้วยชุดแต่งนะครับสเกิร์ตวิกเตอร์หล่อๆนะครับด้านหน้าและด้านหลังเป็นของแท้นะย้ำนะ บอกเลยว่างานเนียนกริบแบบนี้นะครับกันชนตัดดำให้เรียบร้อยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบสี่เหลี่ยมนะครับมาพร้อมไฟ daytime พร้อมโฉมสุดท้ายแล้ว ปีใหม่มากด้วย ยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง เลย โอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับป้ายแดงเกือบเกือบล้านแปดวันนี้นะครับไม่ถึงล้านแล้วอ่าอ่ะถัดมานะครับล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยี่สิบ นิ้วเขากว้างลายสีดำนะครับคลิปเงินแบบนี้มาพร้อมยาง เอ ที All Terrain เบิกใหม่ สองพันยี่สิบห้า ใช้กันยาวๆน้องเขายังไม่เคยผ่านกันยังไงมานะซิงๆเลยนะครับอ่าช่วงล่างเดิมโรงงานนุ่มนวลนะครับคิ้วล้อ สาม นิ้วใส่มาให้เรียบร้อยและชุดครอบต่างๆ จัดเต็มหมดเลยครอบไฟหน้าครอบแก้ม กระจกมองข้าง มือจับเบ้ารองมือจับฝาถังฝาท้ายไว้ง่าย จัดเต็มให้ทุกจุดนะครับ รวมถึงขาดไม่ได้เลยสติกเกอร์หล่อๆเป็นลายนี่นะครับคนปีนเขาเอเวอเรสต์แบบนี้นะครับ หลังคาดำก็ทำมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงรุ่นตามเทรนด์แน่นอน คิ้วคาดการนะครับ เขียนว่าเอเวอเรสต์นะเวลาเปิดไฟหรี่สีขาวนะ เหยียบเบรกจะเป็นสีแดงด้วยนะครับ และตรงนี้นะ ระบบ โฟร์ wheel drive นะครับ เป็นของแท้จากโรงงานนะครับ แอบบอกเลยว่ามีเฉพาะรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับ ด้านล่างสเกิร์ตขนาดใหญ่ของตัววิกเตอร์แท้นะครับ มาพร้อมปลายท่อคู่แบบนี้ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่หล่อ handsome มากๆเลยนะครับอ่ะภายในต่อดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ เบาะสีคอนยักส้มๆ แล้วสภาพเขาดูดิ เบาะเดิมทุกชิ้นนะ ไม่เคยซ่อมไม่เคยแก้ไขนะครับ ใหม่มาก เจ้าของเก่าแอบบอกเลยว่าเขามา turn บี เอ็ม ไปนะครับ ผมรับมาจากศูนย์ บี เอ็ม นะอ่านะครับ ถัดมานะครับ จอกลางมาพร้อมระบบนำทางแบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้ สิบ speed นะครับ เยอะมาก ระบบ โฟร์ wheel drive มีมาเรียบร้อยนะครับ ช่วยลงเขา diff lock ไฟฟ้านะครับ หรือจะเป็นตัว four low ก็มีมาให้แบบครบชุดนะครับ กับเลขไมล์น้อง อย่างที่บอกไปนะ น้อยมาก หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะ รับประกันไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับ และหลังคานะครับขาดไม่ได้ เป็นหลังคาแก้วที่โปร่งโล่งสบายนะครับ วันนี้ค่ายอื่นยังไม่มีให้นะครับ แต่ค่ายนี้มีมาให้มานานแล้วนะครับ แถมยังได้ซันรูฟอีกหนึ่งตอนด้วยนะ โอ้โห เครื่องยนต์นะครับ Bi-Turbo เทอร์โบคู่มาจากโรงงานนะครับ สองร้อย กว่าแรงม้า แรงจัดไม่ธรรมดาครับที่สำคัญ เครื่องยนต์แค่ สองพัน ซีซีนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ ด้วยนะครับ ต่อภาษีก็ไม่แพงนะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างใหม่แบบนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าวิ่งมาไม่เยอะนะครับ ย้ำอีกครั้งเลย และโครงสร้างหลักคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยกริบนะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ต้นตาลการันตีเลยนะครับ มามาฟังราคาค่าตัวน้องดีกว่านะครับป้ายแดงเกือบเกือบล้านแปดนะ ไม่รวมของแต่งนะครับ แต่วันนี้นะเราจัดให้เรียบร้อยพร้อมของแต่งเบิกใหม่แสนกว่าบาททั้งคันนะครับ ทั้งชุดแบบนี้เอาไปเลยเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ออกรถง่ายๆเพียงบาทเดียวเพราะว่าน้องเขาจัดไฟแนนซ์เต็มนะครับอ่าใช้เงินออกรถน้อยๆนะครับ ผ่อนยาวๆแล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพงเพราะว่ารถเขาปีใหม่มากเลยนะครับ สุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน